โต๊ะทำงาน แกะตัวหนังสือ โต๊ะนี้ก็เปิดให้สูง เปิดความร้อนนะ เพื่อเราจะได้แกะง่ายหน่อย แกะตัวหนังสือ นี่เสื้อนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าที่เขาสนใจก็เข้ามาแล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน ที่จะสกรีน มีหลายแบบ ไปโชว์ สกรีนเสื้อวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะ ลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้ พับไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นี่มีของใหม่มาเล่นอีกแล้ว จะสกรีนบ้านเรานะ ใส่กับเสื้อ